ห้า หก เจ็ด แปด อีกรอบนะ เริ่ม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แปดที่หนึ่งนะคะ แปดที่สอง หนึ่ง ไขว้ สอง สาม สี่ ห้า และหก เจ็ด แปด เอาใหม่ ท่าที่หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า และหก เจ็ด แปด เอาให้คล่องก่อน แปดที่หนึ่งกับแปดที่สองนะคะ เริ่ม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ไขว้ ห้าและหก เจ็ด แปด มียัง ได้ยัง ขออีกสองเที่ยว หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หนึ่ง สอง ห้าและหก เจ็ด แปด